อ่าเป็นเป็นสวยอ่ะ ไม่ไม่ไม่
คนหนีอะ
สวัสดีค่ะ ก็กำลังอยู่บนรถตู้แล้วนะคะ
รวยวิ่งว่ะ
เรากำลังจะเดินทางไปหัวหินกัน แบบว่าตอนแรกเราจะไปที่บอนนี่กันแต่ว่าฝนตกหนักมาก
แต่ว่าฝนตก ฝนตก ใช้ไม่ได้
ตอนนี้นะคะ แล้วก็อยู่ที่บอนนี่ทุกคนก็คือแบบว่า เออนั่นแหละ
ได้เห็นทะเลแล้วนะคะทุกคน อยู่ดู นี่นะคะ ก็เป็นทะเลกับบอนนี่ค่ะนี่
เย้ ทางขับรถเข้ามาก็คือค่อนข้าง
มันจะยากนิดนึงนะคะ แต่ว่า
เออนิดนึง
คิดว่าคุ้มนะตอนเนี้ยเขาเห็นตอนเนี้ย
มันน่ารักมาก แบบว่าฝนตกปล่อยๆ แต่ว่ามันก็ยังพอมีแสงอยู่ แต่ว่าไม่ได้แบบตกหนักมาก แล้วก็เลยแวะที่นี่กันนะคะ ตอนนี้แบบว่าทุกคนหิวมาก ก็เลยกำลังแบบออกจากคาเฟ่แล้วก็จะไปกินข้าวกันแล้วนะคะ ไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าแบบว่าหิวมาก ตอนนี้นะคะ
แพบัวพี่
แล้วก็มาอยู่ที่บ้านอิสระกันนะคะ ทุกคนมากินข้าวกัน
มากินข้าว
ตอนนี้แบบบ่ายสองแล้วเพิ่งได้กินข้าวนะ
กินมื้อเช้า
เออ
หิวมาก
ตอนนี้นะคะ แล้วก็อยู่ที่คอนโดปินปินนะคะ มาแบบว่าเอาของนิดๆหน่อยๆ
ใช่แล้วค่ะ อุ้ยสวยเมื่อกี้แสงเข้าอุ้ยสวยอีกแล้วแสงเข้าอุ้ยสวยแล้วแสงเข้า
อุ้ยสวยอีกแล้วแสงเข้า ตอนนี้นะคะ อุ้ยอุ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยอะเดินไปกินข้าวที่ร้านใกล้ๆคอนโดนะคะ นี่นะคะ แล้วก็อยู่กันที่ร้านของที่โรงแรมสายลมนะคะ ตอนนี้นะคะ วันที่สองเราก็มาอยู่ที่ คือตอนแรก ตอนแรกเราจะมา driplimlay แต่ว่า
เวอรันด้าเวอรันด้ากี
เออวันนั้นนะเรามาที่ร้านอาหารแทนนะคะ ที่แบบติดกับทะเล น่ารักมาก ฮัลโหล
ค่ะ สวัสดีครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวที่ร้านนายเลิศกันนะคะ แบบเมื่อกี้แบบถ่ายรูปอะไรอย่างงี้กรุบกริบพอกรุบกริบ นี่ตื่น ตื่น
อันยอง
เรากินข้าวกันเสร็จแล้วค่ะทุกคน เรามาเดินตลาดนัดข้างๆกันนะคะทุกคน เพราะว่าแบบมีของกินเยอะมาก เริ่มกันด้วย วอลคอหมูทอด
อืมเนื้ออร่อยมากค่ะทุกคน
อันนี้คือ
เนื้อโคขุนย่าง อันนี้คือปลาหมึกอร่อยมาก
นี่นะคะ เราจะย้ายที่กันนะคะทุกคนนี่คือหอย
ในตัว หอยของในนี่ เห็นปะ ร้อยแปดเก้า
เราจะกินหอยเชลล์กันนะคะ ร้อนร้อนย่างเลย
จับงี้ดิจับงี้ต้องใส่ซีฟู้ดด้วยนะคะนิดนึงแบบมันตัดกับชีส อืม
อร่อยวะ โอ้ยเจ็บนิ้ว กูได้ซีนนี้ลง YouTube แล้วแหละ กลับมาซิเคด้ากันนะคะ มาแบบ
เดินย่อยมาเดินย่อย
เดินชิวๆเดินชิวๆชิวๆ
อิ่มมาก
แถวนี้ก็แบบ เต็มไปหมดร้านนั้นร้านนั้นสวยมาก เฮ้ยทำอะไรเราอะ ทำอะไรอะ ทำอะไรอะ วันนี้เราก็จะไป ดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะ
เดียเดียเดียปะ
หนึ่งสองสาม ตอนนี้เราก็
If you find the one, you should never give her up.
เป็น ทะเล เฮ้ย ไม่ใช่สระว่ายน้ำ
I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the That's why I don't worry about the things that I don't see. Yeah.
นี่ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ เรากำลังเดินทางกลับ กลับกันแล้วนะคะทุกคน
Days when we were young.
นี่
Take a hit and still finish and one, yeah,
จริ งกำลังจะกลับแล้ว
Oh, memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should
แถวนี้ร้านอาหารเยอะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อินุแต่ว่ายังยังยังไม่ได้ยังไม่ได้เข้า
ไปไปไป นี่ค่ะมีหมาตื่นตัว เอ้ย อันนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งค่ะ
สองตัว สามตัว สี่ตัว
ห้าตัว
เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนละกันนะคะ
อีแทน
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่แบบร้านที่ตั้งใจไว้
แทนบีแทนบี
แทนเพราะว่าแบบอินุมันเต็ม เต็มแบบเต็มแบบเต็มนะคะ
แต่เรามาถึงแล้ว
เออเนี่ยอยู่หน้าร้านแล้วอะแต่เดี๋ยว ต้องไปก่อน เดี๋ยวกลับมาใหม่
ร้านเขาไม่รับจอง
อันนี้ก็คือร้านที่เรามากินกันนะคะ คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำตำลึง
โอ้ย
นั่นเอง เย่ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะกลับบ้านแล้ว หลังจากที่กินอย่างอร่อยอร่อย